อ่ะมาดูข้อนี้ต่อเลยเนาะเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้สำหรับจำนวนจริง x และ y ใดๆนะครับอ่ะกขข้อใดถูกต้องนะครับเหมือนเดิมเนาะกขคิดให้เร็วพิจารณาให้ดีระวังพลาดนะครับอ่ะ โอเคอ่านคร่าวๆ x เป็นตรรกยะโอเค y x บวก y อะตรรก y เป็นอะตรรกเนาะ x เป็นตรรก x คูณ y เป็นอะตรรก y เป็นอะตรรกนะครับข้อนี้เนี่ยอ่ะชัดเจนนะครับเรื่องจำนวนจริงใช่ไหมครับคุณสมบัติเกี่ยวกับการบวกลบคูณเนาะจริงแล้วมีบวกลบคูณหารนั่นแหละของจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะนะพิจารณาให้ดีเนาะว่าจะออกมาเป็นอะไรนะครับอ่ะส่วนสักนิดหนึ่งตรรกยะคืออะไรเอ่ยเนาะตรรกยะคืออะไรแล้วอตรรกคืออะไรนะครับตรรกยะเนี่ยนิยามชัดเจนก็คือจำนวนจริงใดๆนะครับจำนวนจริงใดๆที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนนะเศษส่วน m ส่วน n เมื่อนะครับเมื่อ mn เป็นจำนวนเต็มนั่นเองนะครับโอเคเนาะดังนั้นพวกจำนวนเต็มใดๆมันก็ส่วนด้วยหนึ่งใช่ไหมครับสองส่วนหนึ่ง สามส่วนหนึ่งอ่ะเศษส่วนหนึ่งส่วนสอง สองส่วนสามอะไรก็ว่าไปเต็มลบเต็มบวกได้ทั้งบวกทั้งลบ ถือว่าเป็นตรรกยะทั้งสิ้นนะครับรวมถึงพวกทศนิยมซ้ำก็เป็นตรรกยะเนาะไปทวนเอานะครับส่วนอตรรกยะอตรรกยะนี้คืออะไรครับก็คือพวกที่ไม่ใช่ตรรกยะนั่นเองมีคำว่าอะเข้ามาเนาะอ่ะโอเคนะครับพวกไหนเป็นอย่างนี้อ่ะพวกที่เป็น ถอดรูทไม่ออกรูทสองรูทห้าอะไรเงี้ยนะถอดไม่ได้นะครับพวกทศนิยมไม่รู้จบพวกนี้อตรรกทั้งหมดนะโอเคนะครับอ่ะมีอะไรอีกที่สำคัญสำคัญเจอบ่อยๆพวกพายเนี่ยนะครับพาย สามจุดหนึ่ง สี่ สอง ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดทศนิยมไม่สิ้นสุดนะครับทศนิยมไม่รู้จบและไม่ซ้ำพวกนี้อตรรกยะทั้งสิ้น โอเคเนาะอ่ะเรามาเริ่มพิจารณาดีกว่านะครับ เริ่มพิจารณากันดีกว่านะขอถูกขอผิดนะครับโอเคก่อนอื่น บางคนเนี่ยใช้สัญชาตญาณเลยนะครับอันนี้ทวนให้หน่อยแล้วกันสมมุติว่าเราต้องการพิจารณาอะไรถูกผิดจากประโยคข้อความถ้าแล้วนะรู้ให้จริงเนาะถ้าแล้วนี่คืออะไรนะครับถ้าด้านหลังท่านี้เนี่ยด้านหลังท่ามันจะมีข้อความอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็แล้ว ปกติแล้วใครใช้สัญชาตญาณในการพิจารณาเลยว่าถูกหรือผิดเนี่ยโอเคเหมือนกันนะครับแต่เพื่อให้เข้าใจชัดเจนเนาะถ้าแล้วนี่เนี่ยแอบมีความรู้ตรรกศาสตร์มานิดนึงก็คือปกติแล้วหลังท่าเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นเหตุนะครับเหตุ เหตุเนี่ยเราจะให้เป็นจริงเสมอเหตุก็คือเป็นข้อมูลที่เรารู้ถูกไหมครับถือว่าข้อมูลที่เรารู้นั้นเป็นจริงโจทย์กำหนดข้อมูลนี้มาหลังท่าเป็นจริงนั่นเองนะแล้วแล้วด้านหลังอย่างที่บอกคือเป็นผล นะครับผลนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับถ้าเกิดเหตุด้านหน้าเป็นจริงด้านหลังผลเป็นเท็จ กับจริงเป็นได้สองแบบใช่ไหมครับถ้าด้านหลังผลเป็นเท็จเกิดอะไรขึ้นครับก็ถ้าจริงแล้วเท็จมันจะออกมาเป็น ออกมาเป็นอะไรเอ่ยจริงแล้วเท็จก็จะออกมาเป็นเท็จนั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเหตุถ้าเราสมมุติให้เหตุเป็นจริงแล้วผลออกมาด้านหลังเป็นเท็จข้อความนั้นก็เป็นเท็จนั่นเองเนาะแต่ถ้าเราสมมุติ เหตุด้านหน้าให้เป็นจริงผลด้านหลังออกมาเป็นจริงก็จะออกมาเป็นอะไรครับจริงแล้วจริงเป็นจริง เนาะซึ่งส่วนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะรู้กันโดยสัญชาตญาณนะครับแต่ว่าอันนี้ให้ชัดเจนหน่อยเนาะรู้อะไรรู้ให้จริงนะครับให้ละเอียดแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆจะได้เก่งๆเนาะอ่ะ x เป็นตรรกยะ x บวก y เป็นอัตตะ y เป็นอัตตะด้านหน้าหลังท่าก็คือเหตุให้เป็นจริงเนาะอ่ะพิสูจน์ได้ให้ได้ว่าหลังแล้วก็คือผลเนี่ยมันจริงหรือเท็จนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้มีหลักการพิสูจน์ง่ายๆบางคนมัวแต่มึนๆงงๆทำไม่ค่อยเป็นระบบนะทำอะไรต้องฝึกทำให้เป็นระบบนะครับโอเคเนาะดังนั้นเราไล่เหตุมาก่อน x เป็นตรรกนะครับ y เป็นอัตตะอ่ะเรียกง่ายๆ โอเคนะครับถามว่า y จำเป็นต้องเป็นอัตตะด้วยหรือไม่อันนี้ก็พิจารณาง่ายๆเนาะย้ายข้างสมการธรรมดานี่แหละนะครับย้ายข้างย้ายข้าง x ลบมาอ่าลองย้าย x ลบมาสินะครับบางคนอาจจะคิดคิดรวดเร็วคิดว่าได้นะครับไม่เป็นไรถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็ฝึกคิดให้เป็นระบบนะครับย้าย x ย้าย x ลบมาธรรมดาย้ายข้างสมการซึ่ง x เป็นตรรกยะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y เนี่ยมันจะเป็นจำนวนจริงใดๆที่เกิดจากอตรรกยะลบตรรกยะนั่นเองเนาะพิจารณาสิเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาพวกรูทที่ถอดไม่ออกเนี่ยลบด้วยตรรกยะ คิดว่ามันมีสิทธิ์เป็นตรรกยะได้หรือไม่เป็นได้ไหมครับไม่ได้ถูกไหมครับอ่าเนาะลองคิดดีๆอตรรกลบตรรกะนะครับมันจะกลายเป็นอตรรกยะเสมอนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นข้อความผล y เป็นอตรรกยะก็ถือว่าเป็นไง ถูกต้อง ถือว่าข้อความนี้ถูกต้องนั่นเองโอเคเนาะอ่ะได้แล้วนะครับดังนั้น เราได้แล้วก็คือกอไก่นี้ถูกไปนั่นเองเข้าใจนะครับไม่ยากเนาะโอเคคราวนี้มาต่อขอไข่นะครับขอไข่ก็คิดเหมือนกันนะลองลองดู อ่าขอไข่ อ่าเอาใหม่ขอไข่นี้ก็เหมือนเดิมหลังท่าหลังท่าก็คือเป็นเหตุหลังแล้วก็เป็นผลใช่ไหมครับพิจารณาเลยอ่ะให้ x เป็นอะไรครับให้ x เป็นตรรกยะนะครับตรรกยะส่วน x คูณ y เป็นอตรรก เดี๋ยวพูดตรรกยะเดี๋ยวพูดอตรรกยะเดี๋ยวอะเดี๋ยวตักก็งงเหมือนกันมึนๆ <laughs> โอเคเราก็ดูให้ดีแล้วกันเนาะเอาคราวนี้ตรงนี้นะครับมีเงื่อนไขนิดหนึ่ง สังเกตสิ ไอ้นี่เนี่ยอย่างที่บอกหลังค่าถือว่าเป็นเหตุเหตุจะเป็นจริงเสมอใช่ไหมครับมันจะมีเงื่อนไขคืออะไรถ้า x เป็นตรรกยะตรรกยะคูณกับ y ออกมาเป็นอตรรกยะเราพิจารณาให้ดีจะพบว่า x ที่ได้เป็นไงครับจะต้องไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง ถือเลยนะถือเลยว่าตรรกยะนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นได้ทุกตัวยกเว้น x เป็นศูนย์เพราะอะไรเพราะถ้าศูนย์คูณ y ได้ศูนย์ ศูนย์มันไม่ใช่อตรรกยะมันก็จะไม่ถูกต้อง นะครับดังนั้นหลังเหตุเนี่ยบางครั้งโจทย์ให้มาอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับให้มาเนาะเราสามารถมาวิเคราะห์จากเหตุที่บอกว่าสองตัวนี้เป็นจริงเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มได้ตัวนี้ก็คือ x ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง ซึ่ง x ไม่เท่ากับศูนย์ก็คือย้ายหารมาได้ใช่ไหมครับย้ายข้างหารมาอ่ะคราวนี้ก็เป็นอตักหารด้วยอะไรครับ x x โจทย์กำหนดมาก็คือตรรกะใช่ไหมอ่ะอตักหารตรรกะ ลองพิจารณาซิเอาพวกรูทใดๆหารตรรกยะ มีสิทธิ์ออกมาเป็นตรรกยะไหมไม่มีใช่ไหมครับยังไงมันก็ติดรูทเหมือนเดิมเนาะอ่ะหรือพูดง่ายๆคือ y ก็จะออกมาเป็นอะไรครับอะตรรกยะเหมือนเดิมนั่นเอง โอเคเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะได้แล้วผลผล y เป็นอตรรกก็ถือว่า <coughs> เป็นจริงนั่นเองโอเคเนาะอ่ะครบแล้วนะครับ ตอบกันดีกว่าเนาะก็ไก่ถูกด้วยนะครับก็ถูกขอถูกเพราะฉะนั้นตอบอันไหนเอ่ยก็ถูกขอถูกตอบตัวเลือกข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบนั่นเองได้นะครับไปทบทวนให้ดีเนาะตรรกะบวกลบอะตรรกบวกอาเอามาคูณหารอะไรกันเนี่ยฝึกวิเคราะห์นะครับมีสิทธิ์ออกข้อสอบถูกผิดเรื่อยๆ ได้เนาะอ่ะตอนนี้พอแค่นี้